เมื่อเราได้รับหมายเรียกแล้วเราไปรายงานตัวเราจะถูกจับ ติดคุกทันทีหรือไม่ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อเราได้รับหมายเรียกจากสถานีตำรวจ หรือได้รับหมายเรียกจากหน่วยงานปปส.ให้เราไปรายงานตัวหรือไปให้ปากคำในฐานะผู้ต้องหาหรือในฐานะพยาน เราจะติดคุกในทันทีเมื่อเราไปรายงานตัวหรือไม่ สิ่งที่เราสามารถป้องกันได้เราสามารถแยกเป็น2กรณีนะครับ 1 เราสามารถที่จะ ถูกซักประวัติพิมพ์ลายนิ้วมือ สอบปากคำและก็ตำรวจสามารถที่จะนำไปฝากขังต่อศาลได้เราต้องได้รับการประกันตัวหากไม่ได้ประกันตัวแปลว่าเราต้องอยู่ในเรือนจำ ทันทีนะครับกรณีที่2ตำรวจพนักงานสอบสวนสามารถอนุญาตให้เรานั้น กลับบ้านได้โดยไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ประกันตัว ถือว่าเรานั้นได้แสดงตัวได้แสดงความบริสุทธิ์ ในขณะนั้นแต่วิธีป้องกันก็คือ เมื่อเราได้รับหมายเรียก ไม่ว่าจากสถานีตำรวจหรือหน่วยงานปปส.เพราะว่าในหมายเรียกนั้นจะมีชื่อ สถานีตำรวจมีชื่อร้อยเวรที่ออกหมายเรียกพนักงานสอบสวนร้อยเวร แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์มาเราจะต้อง โทร กลับไปที่ ร้อยเวรหรือพนักงานสอบสวนที่เป็นเจ้าของสำนวนที่มีหมายเลขโทรศัพท์นั้น ต้องโทรไปติดต่อให้ได้หากติดต่อไม่ได้เราก็ต้องโทรไปที่สถานีตำรวจที่ อยู่ที่หัวกระดาษหมายเรียกนั้น แล้วก็ขอ คุยกับพนักงานสอบสวนในเรื่องนี้แล้วก็ถามเขาว่าในคดีของเรานี้ เราตำรวจจะปล่อยเรา ทันทีหรือไม่เมื่อสอบปากคำเสร็จหรือว่าเราจะต้องใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันในคดีนี้นะครับเพื่อที่จะสอบถามรายละเอียดต่างๆที่เกิดขึ้นว่าตำรวจจะ เมื่อสอบปากคำเสร็จจะปล่อยเราทันทีหรือไม่หรือว่าตำรวจจะนำส่งฝากขังต่อศาลในวันนั้นนะครับนี่คือวิธีป้องกันในลำดับต้นๆส่วนจะให้ปากคำอย่างไรเพื่อที่จะคดีนั้นไม่เสียเปรียบจะต้องรีบติดต่อทนายความที่ท่านรู้จักหรือโทรมาหาทนายณัฐยินดีคำปรึกษาครับสวัสดีครับ